ณัฐไทยนะคะ เปิดไมค์ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีเอ่อเจริญธรรมสำนึกดีนะคะกราบเรียนอาจารย์หมอเขียวและก็ผู้ปฏิบัติผู้จิตอาสาทุกท่านนะคะดิฉันเป็นนักเรียนแพทย์วิถีธรรมปีที่สองขึ้นปีที่สามเอ่อรุ่นที่สองขึ้นสู่รุ่นที่สามค่ะ
ค่ะรบกวนคุณอาปิดพัดลมด้วยได้ไหมคะจะมีเสียงรบกวนนะคะ
ตอนนี้ เออแนะนำตัวก่อนนะคะโทษนะคะดิฉันณัฐไทยฉันทนารุ่งพักอายุหกสิบหกปีค่ะตอนนี้เป็นนักเรียนแพทย์แผนไทยอยู่ค่ะนักศึกษาแพทย์แผนไทยอยู่ค่ะแล้ว
ไม่ทราบ ได้ค่ะ
ค่ะ
มาสมัครเรียนวิชาแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่สามแล้วค่ะตอนนี้เรียนรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองแล้วกำลังสมัครรุ่นที่สามอยู่ค่ะ
ค่ะ คุณอาตอนนี้เปิดพัดลมอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเปิดรบกวนช่วยปิดแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าเสียงมันจะโดนดูดดูดไปแล้วบางคำเราจะไม่ได้ยินค่ะ อ่า คุณอา ตอนนี้เราคุณอามาสมัครหลักสูตร
ค่ะ
อริยปัญญาตรีเจ็ดปีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เป็นหลักหลักสูตรหลักของสถาบันวิชารามก็คือเจ็ดปีนะคะ คือการที่เราจะมาร่วมเรียนรู้ด้วยไปด้วยกันนะคะ ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ไปยาวนานนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยเจ็ดปีขึ้นไปก็คือหลักสูตรอริยปัญญาตรีเจ็ดปีค่ะ ค่ะ ถ้างั้นอาจจะเอ่อคุณอามีอาชีพอะไรคะ
ไม่มีค่ะตอนนี้เป็นเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยอยู่ค่ะ
ค่ะ อายุค่ะ
หกสิบหกปีค่ะ
ค่ะ การศึกษาค่ะ
ปริญญาตรีค่ะปริญญาตรีบริหารธุรกิจ
ค่ะความเจ็บป่วยมีไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
สังกัดภาคกลางนะคะ
อยู่ภาคกลางอยู่อยู่อยู่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ การศึกษาเป็นการศึกษาสังสังกัดภาคการศึกษาเป็นภาคกลางนะคะคุณอา
เอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
เหตุผลค่ะ เหตุผลว่าทำไมถึงมาเรียนสถาบันวิชารามหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ
เรียนแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำชูโลกรุ่นที่สองมาแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งก็รู้สึกชอบค่ะพอมาถึงตอนที่รุ่นที่สองก็ยิ่งชอบมากขึ้นเพราะชอบวิถีวิถีการปฏิบัติตนของเอ่อแพทย์วิถีธรรมอันนี้ค่ะแล้วก็ของกลุ่มของท่านผู้มีจิตอาสาที่ดีหมู่มิตรดีแล้วก็ได้ถือศีลห้าปกติตัวเองก็ถือศีลอยู่แล้วอะกินเจมาตั้งแต่ปีสามเจ็ดค่ะแล้วก็แต่มีพลาดไปกินอาหารทะเลกับลูกๆนะแต่ว่าจะสารภาพว่าตอนนี้อยู่กับครอบครัวที่มีความสุขไม่ไม่ทราบว่าความสุขหรือความทุกข์แต่ว่า ลูกๆปรารถนาให้แม่กับพ่อไปท่องเที่ยวเพราะว่าฟังวันก่อนฟังหมอเขียวว่าการท่องเที่ยวไม่ดีแต่ว่าดิฉันนะลูกๆจะต้องพาไปท่องเที่ยวปีละสองครั้งดิฉันเลยไม่ทราบว่าทางคุณจะรับได้ไหมเพราะว่าดิฉันยังอยู่กับครอบครัวอยู่แต่ว่าอยากจะเรียนไปเรื่อยๆเพื่อน้อมนำคนข้างๆให้เขาติดตามเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เรียนสองสองสองรุ่นมารู้สึกลูกก็แอบฟังสามีก็แอบฟังอยากจะเป็นอย่างที่จิตอาสาคุณนิดหน่อยบอกว่าให้นับหนึ่งที่เราก็เลยคิดว่าจะต้องนับหนึ่งที่เราให้ได้เราจะต้องทำให้ได้แล้วก็น้อมนำคนข้างๆมาแต่ว่า ยอมรับปากว่าจะเรียนไปเรื่อยๆแต่ว่า ไม่ทราบว่าตัวเองจะ หลุดเรื่องท่องเที่ยวหลุดเรื่องไปกินอาหารทะเลกับลูกๆอ่ะได้เมื่อไหร่ได้แต่ขอภาวนาว่าวันหนึ่งเขาก็เบื่อที่จะกินก็น้อมนำมาทางเราได้ ปรารถนาเป็นแบบนั้นค่ะ
ค่ะขอขั้นขั้นจังหวะนิดนึงนะคะคุณณ
ค่ะ
ค่ะ
หทัยคะเอ่อขอขออนุญาตเรียนถามว่าไม่ทราบเปิดพัดลมที่สายหน้าอยู่ไหมคะ
ค่ะ โอ้ใช่ใช่โทษค่ะเดี๋ยวจะปิด
เปิด <laughs> เสียงเสียงจะรบกวนนะคะเดี๋ยวเราอัด
ค่ะค่ะ
อัดคลิปไว้
เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ยินขอขออภัยด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ทราบว่าคุยกับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใคร ไม่ทราบว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าคุณอาค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามต่อนะคะก็คุณอาได้ติดตาม คุณอาได้ติดตามอาจารย์หมอเขียวมานานแค่ไหนแล้วคะ
ถ้าติดตามทราบอาจารย์หมอเขียวมา นานมากค่ะแต่ว่ามาเห็นกิจกรรมของท่านจริงๆเมื่อตอนปีห้าเก้าที่อเมริการัฐแมริแลนด์ค่ะจิตอาสาเนี่ยไปทำวิธีพอกหน้าเอ่อสอนเรื่อง การทำเอ่อยาเม็ดเก้าเม็ดค่ะวิธีการใช้วิธียาเก้าเม็ดดิฉันก็ทำอยู่แล้วเพราะดิฉันกินเจมาตั้งปีสามเจ็ดดิฉันก็ไปสันติอโศกไป อยู่ในกลุ่มของที่แบบไปช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆเวลามีชุมนุม <laughs> ไปช่วยเย็บกระทงไปช่วยทำอาหารอะไรเล็กนิดหน่อยๆแล้วก็ ทราบเรื่องหมอเขียวแต่ว่าตัวเองไม่มีโอกาสที่จะไปเจอเพราะว่าเราอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยก็ก็รู้สึกว่าเออท่านดีนะก็รู้สึกว่าติดตามเรื่องดื่มน้ำปัสสาวะดิฉันก็ติดตามด้วยค่ะแล้วก็ดื่มด้วยค่ะ ดื่มแล้วก็ทำตามด้วยแล้วก็ชอบตรงที่ท่านสอนเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
ทานอาหารกินผักก่อนแล้วก็กินเป็นระบบระบบดิฉันก็ทำตามมาตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะวิธีนี้ แล้วก็ มา มาถึงเมืองไทยพี่ชายป่วยเป็นมะเร็งก็ได้พาพี่ชายไปหาค่ายเข้าค่ายหมอเขียวแต่พี่ชายไม่เก็ตเลยดิฉันก็เป็นเก็ตจากเรื่องดื่มน้ำปัสสาวะกลับมาก็ดื่มมาจนทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ ส่วนใหญ่นะคะ คุณอาได้ติดตามอาจารย์ผ่านช่องทางไหนคะ
เอ่อ ยูทูป ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ติดต่อทางไลน์เพราะว่าเราเราเรียนเอ่อแพทย์วิถีธรรม แพทย์แพทย์แผนไทยวิถีธรรมเนี่ยรุ่นที่สองไปแล้ว
ค่ะ
กำลังดิฉันกำลังสมัครรุ่นที่สามอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ตลอดเวลาเท่าที่เราจัดสรรเวลาได้นะคะ จากที่ได้ติด
ดิฉันต้อง
ค่ะ
โทษนะคะดิฉันต้องการทราบว่าเรียนนักศึกษาวิเอ่อนักศึกษารามนี่เจ็ดปีนี่เราต้องเรียนวันไหนบ้างเรียนอะไรบ้างเรียนยังไง
ก็เป็นการศึกษาวิชารามก็คือเป็นเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ เราสามารถจัดสรรเวลาเท่าที่เรามีนะคะ เราเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ตลอดเลย ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นผ่านโปรแกรม Zoom เนาะ เข้ามาพบ
ค่ะ
มาพบมาพบคุ้นกับหมู่มิตรดีสหายดีค่ะ มาสานพลังกัน
อ่า
แล้วก็เราก็ลดกิเลสเราไปด้วย แล้วก็สร้างความผาสุกที่ตนช่วยคนที่ศรัทธาไปด้วยกันค่ะ
ขอเสริมเสริมตรงนี้นิดนึงค่ะ
ใช่
ก็คือว่าการเรียนในสถาบันวิชารามมีห้าข้ออย่างที่อาจารย์บอกว่าคือ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเรียนวิธีการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกอะค่ะ แล้วก็สิ่งแรกก็คือเราจะมาคบและเคารพมิตรดีด้วยการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ค่ะ
เท่าที่
ค่ะ
เราสามารถทำได้ แล้วก็เราก็จะมีอริยศีลก็คือตั้งศีลที่ตัวเราอย่างที่คุณคุณอานะคะไทยบอกว่า
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นที่ตัวเราแล้ว จากเดิมที่เราอยากจะให้คนอื่นเปลี่ยน ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ด้วยการอธิศีลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำสมดุลร้อนเย็นที่คุณอาก็มีสุขภาพดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
หกสิบหก ปีเรียกว่าไม่ป่วยไม่เจ็บเลยจากการที่
ค่ะ ไม่เลยค่ะได้รางวัลสุขภาพดีเด่นด้วยค่ะใช่ไหมคะ
รับประทานเจมายาวนาน ใช่ค่ะ
ได้รางวัลสุขภาพดีเด่นจากประเทศค่ะ
แล้วก็จะยืนหยัดยืนยันถ้าเรามาฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นนักศึกษาสถาบันวิชารามในเรื่องของการพึ่งตนค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ถูก
ก็จะเป็นกระบวนการที่ครบถ้วนในการเรียนเลยนะคะ ค่ะแล้วก็การมาเข้าหมู่กลุ่มเนี่ยก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเรียนกันแบบสบายๆ และเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าหลักสูตรเจ็ดปีก็เป็นอะไรที่ที่เราที่เราเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยที่มีความพร้อมและก็ศรัทธาในองค์การองค์ศาสตร์ความรู้ของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้มาร่วมรวมกันทำกิจกรรมอย่างที่ว่าค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็สุดท้ายนะคะจะถามอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาได้รับประโยชน์อะไรนะคะ
ค่ะ
จากการที่เราได้มาปฏิบัติตามแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ก็เรื่องกบจุดลมปราณตอนเช้าตีสี่ครึ่งติดตามทุกเช้าเลยค่ะ ชอบมากเรื่องกบจุดลมปราณแล้วก็เรื่องธรรมะที่ อาจารย์หมอเขียวได้พูดติดตามฟังตลอดเลยค่ะฟังเพราะเรื่องเกี่ยวกับทบทวนธรรมฟังทุกวันฟังแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องปฏิบัติตัวเองยังไง ตัวเองเคยผิดพลาดอะไรตัวเองเคยมีอารมณ์ยังไงก็ลดน้อยลงทุกวันทุกวันจนที่ผ่านมาที่เรียนมา ร่วมเดือนกว่านะคะดิฉันรู้สึกว่าเออควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นเยอะเลยไม่งั้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะปีใส่ลูกเรื่องซื้อของ แต่ตอนนี้เขาจะซื้ออะไรก็ปล่อยเขาอย่างที่อาจารย์หมอเขียวแนะนำว่า ให้ พี่อะ ปล่อยว่าให้พี่ไม่ต้องพูดเฉยๆนิ่งๆแต่เขา รู้สึกซื้อน้อยลงจริงๆได้ผลค่ะ ได้ผลแล้วก็รู้สึกว่า เออตัวเองไม่เครียดขึ้นเรื่องกับการที่เขาชอบจับจ่ายซื้อของ รู้สึกความเครียดก็น้อยลงด้วยรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นเรื่องได้ขึ้นมากดจุดลมปราณแล้วปกติตัวเองก็สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วค่ะเป็นตั้งแต่ปีสามสามค่ะก็ทำมาตลอดค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ แล้วก็ได้ฟังธรรมติดใจเรื่องฟังธรรมของหมอเขียวมากเรื่องพระไตรปิฎกติดใจมากๆไม่อยากพลาดสักวันนึงเลยฟังทุกวันจนลืมงานอย่างอื่นไปเลยงานอย่างอื่นที่ต้องทำก็ยังลืมงานจะต้องส่งการบ้านเรื่องเรียนแพทย์แผนไทยอยู่ ยังลืมทำเลย <laughs> จะต้องกลับมาเปลี่ยนเวลาต้องจัดเวลาใหม่แล้วค่ะตอนนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะมีคุณอาท่านได้พูดถึงเรื่องอ่ะครอบครัวเนาะยังมีการพาไปท่องเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยเราจะยังไงเราจะจะผ่านขั้นจะเข้าขั้นไหมจะผิดกติกาหรือเปล่านะคะมีพี่น้องพี่ต้อมหรือว่าพี่น้องท่านใดจะ
ค่ะ
ให้คำตอบคุณอาได้ไหมคะเชิญได้ค่ะ
ค่ะตรงส่วนนี้นะคะจริงๆคุณอามีประสบการณ์มากมายเลยนะคะแล้วก็กำลังฝึกฝนอยู่ค่ะแล้วก็สิ่งที่เราได้รับเนี่ยคือสิ่งที่ที่ที่เป็นโจทย์ให้เราได้เป็นภาษาแล้วก็ฝึกฝนในการที่เราจะนับหนึ่งที่เราเนี่ยแหละค่ะพอเริ่มต้นที่เราเพียงเพียงที่คุณอาติดตามค่ายที่สองนะคะของค่ายพระไตรปิฎกเนี่ยจนกระทั่งติดตามมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นสันนิธานสูตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นตัวอย่างของในแรงพลังเหนี่ยวนำนะคะโดยการเริ่มต้นที่เรานับหนึ่งที่เราเนี่ยแหละค่ะจะเห็นได้ว่ามีคนรอบข้างเราเนี่ยที่เขาได้รับประโยชน์อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการมาฟังธรรมนะคะที่เราเปิดท่านก็ได้ยินด้วยนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมต่างๆที่
ใช่เลย
ที่ท่านทำอยู่และอะไรที่อาจจะยังไม่ ยังไม่สัมมาทิฏฐิเท่าไหร่นะคะเราก็ค่อยๆลดละเลิกไปค่ะ นะไปตามไปตามลำดับขั้นนะคะไม่ว่าจะการซื้อของของลูกนะคะเห็นคุณอาเคยเล่าแบ่งปันประสบการณ์อยู่ก็ได้ติดตามอยู่นะคะแล้วก็ขออนุโมทนาด้วยว่าคุณอาก็ติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยนะคะจากต่างประเทศเลยแมรี่แลนด์นะคะตามมาถึงเมืองไทยค่ะก็เอาใจช่วยนะคะให้พวกเราภาคเพียรฝึกฝนไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะคุณคุณอาณัฐไทยนะคะนามสกุลว่าอะไรนะคะ
ฉันธนารุ่งพักค่ะ ฉันธนา
ฉันธนารุ่งพักนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าคุณอาสะดวกนะคะรบกวนช่วยหลังจากที่สอบสัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะคุณอาก็พิมพ์แจ้งมาในแชทอีกทีก็ได้นะคะ ใช่ถูกต้องไหมคะฉันธนารุ่งพักแบบนี้สะกดถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
ในรายชื่อของคุณอาขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะมีพี่น้องท่านไหนนะคะมีคำถามเพิ่มเติมสำหรับคุณอาณัฐไทยนะคะสามารถถามได้ค่ะ หากไม่มีนะคะเราจะเชิญคุณอาชาติพุทธนะคะ
ครับผม
เชิญค่ะ
คุณอาจะรักษาศีลห้าเบื้องต้น ได้ไหมครับ
ปกติก็รักษาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าปกติเป็นคนรักษาศีลห้ามาตั้งแต่ปีสามสามตั้งแต่ตั้งแต่สมัยตั้งสามสิบกว่าปีแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องกินเจเนี่ยตัวเองกินเจมาตั้งสามสิบเจ็ดปีตั้งแต่ปีสามเจ็ดค่ะ มาสามสิบกว่าปีเหมือนกันมาเกือบสามสิบปี ร่วมสามสิบปีได้แล้วค่ะตั้งปีสามเจ็ดแล้วก็มีปีห้าเก้าเนี่ยลูกพาไปท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีอะไรทานเลยลูกก็ขอร้องว่าอย่างน้อยๆเป็นซีฟู้ดก็เอออาหารทะเลได้ไหมคุณแม่คุณพ่อคือคุณพ่อคุณแม่นี่กินเจมาตลอดปฏิบัติธรรมมาตลอด คือสามีเนี่ยนะ เขาจะดูที่เราพอดีขึ้นปุ๊บเขาจะทำตามทำตามแต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มกินอาหารแบบเรา เขากินอาหารแบบเรามาตั้งนานเพราะว่าเราทำอะไรเขาก็ต้องทานปรากฏว่าเขาก็เริ่มเชื่อขึ้นว่าเออต้องกินผักก่อนกินผลไม้ก่อนแล้วค่อยกินอาหารอย่างอื่นตามค่อยกินซุปค่อยกินข้าวทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่ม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 แอบสอบจากเราแล้วก็ลูกนะก็เริ่มแอบสอบจากเราเพราะเนื่องจาก พี่เป็นคนทำกับข้าวเองก็เลยต้องเสิร์ฟอันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ไว้เสิร์ฟทีหลัง เขาก็เลยต้องกินตามกินตามแต่เขาก็ไม่ได้คัดค้านอะไร
ครับ
แต่ว่าเรื่องศีลห้าเนี่ยเรื่องอาหารทะเลเนี่ย จะลดน้อยลงจะลดละเลิกแต่ว่าไปกับลูกเนี่ย ลูกเขาจะเครียดมากที่พ่อแม่ไม่มีอะไรจะทานเขาเลยต้องสั่งปลามาให้ทานสั่งผักบางทีไม่มีอะไรเลยบางร้านนี่ไม่บางประเทศบางที่ไม่มีอะไรจริงๆเลย ก็เลยต้องทานแต่ว่าจะลดละเลิกค่ะ
ครับผมแล้วก็คุณ
แต่เรื่องศีลห้าค่ะ
ครับ แล้วคุณอาจจะรับฟังและทำตามมติหมู่มิตรีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ชอบอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
แต่ ถ้ามีโอกาส ยินดีล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมขอบคุณครับ
มีพี่น้องท่านใดนะคะคัดค้านการสมัครเข้าของคุณอาณัฐไทยนะคะสามารถยกมือได้ค่ะ การสมัครเข้าเรียนสถาบันวิชชารามหลักสูตรอริยปัญญาตรีเจ็ดปีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีพี่น้องอยู่ในห้องทั้งหมด เก้าสิบสี่ ท่านนะคะ ร่วมเป็นสักขีพยานอยู่ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีนะคะ คุณอาไม่มีท่านใดคัดค้านค่ะ ยินดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยค่ะ
ผม
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ ฝึกฝนกันไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่
สาธุ
ครับ
ะ
ค่ะ
ผมยินดีต้อนรับนะครับคุณอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะ ที่เมื่อสัก